เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทาง นาซ่า ได้ทำการอัปเดตคลิปวิดีโอเสียงหลุมดำ และทำการอัปโหลดลงในช่อง YouTube ให้ชาวเน็ตทั่วโลกได้ฟังพร้อมๆกัน โดยหลุมดำดังกล่าวนั้น มันเกิดขึ้นที่ใจกลางกาแล็กซีที่มีชื่อว่า เพอร์ซีอูส และมันก็อยู่ห่างจากโลกประมาณ สองร้อย ปีแสง ตั้งแต่ปี สองพันสาม นักบินอวกาศที่ออกไปประจำการอยู่นอกโลกได้มีการตรวจพบคลื่นความดันที่ถูกส่งออกมาจากหลุมดำนั่นเอง จึงได้มีการเก็บข้อมูลด้วยกล้องโทรทัศน์ที่มีชื่อว่า Chandra X-ray Observatory ของ นาซ่า ที่มันมีความสามารถในการตรวจจับรังสี เอ็กซเรย์ ต้องย้อนกลับไปในช่วงที่จับระลอกคลื่นเหล่านั้นได้ เรายังไม่มีเครื่องมือที่จะแปลงคลื่นความถี่เหล่านั้นให้ออกมาเป็นเสียงที่มนุษย์ได้ยินได้ แต่พอมาถึงในยุคปัจจุบันก็สามารถพัฒนาเทคโนโลยีที่สามารถตรวจจับและผลิตเป็นเสียงที่มนุษย์ได้ยินออกมาด้วยวิธีการที่เรียกว่า Sonification ก็เลยสามารถเอาข้อมูลที่เก็บมาแปลงให้เป็นเสียงของหลุมดำและเอามาเผยแพร่เป็นครั้งแรก แล้วทำไมมันถึงมีเสียง ในคำอธิบายเขาบอกว่ามันเนื่องมาจากคลื่นความดัน pressure wave ที่ถูกส่งออกมาโดยหลุมดำนั้นมันส่งผลให้เกิดระลอกคลื่นในกลุ่มก๊าซที่ให้ความร้อน จนมันสามารถเอามาแปลงเป็นโน้ตเสียงได้นั่นเอง งั้นเราลองมาฟังกันดีกว่าว่าเสียงของหลุมดำที่ถูกบันทึกได้นั้นมันจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ลองไปรับฟังรับชมกันได้เลย ในขณะที่นักชีววิทยาชาวรัสเซีย อย่างคุณเวล่า อิเมเลียนเนนโค ได้ไปเดินเล่นที่ชายฝั่งทะเลขาวในแถบอาร์กติกรัสเซีย และตัวเธอนั้นก็ได้พบกับเรื่องประหลาด เพราะหิมะที่นั่นมันกลับเปล่งแสงสีฟ้าอย่างน่าประหลาดใจ เพราะสิ่งที่เธอเห็นนั้นมันสร้างความแปลกใจจนเธอต้องไปเรียกช่างภาพของสถานีวิทยาศาสตร์มาจับภาพสุดประหลาดนี้ไว้ และทำการแชร์บนโลกออนไลน์ จนกลายเป็นเรื่องโด่งดัง หลังจากที่คุณเวล่านักชีววิทยาชาวรัสเซียได้ทำการเก็บภาพนี้ไป เธอก็ได้ทำการเก็บตัวอย่างหิมะที่พบไปส่องกล้องจุลทรรศน์ดู และได้ค้นพบว่าสิ่งที่อยู่ในหิมะนี้ มันไม่ใช่มนต์วิเศษหรือสารเคมีจากโรงงานแต่อย่างใด แต่เธอกลับพบโคพีพอดครัสเตเชียน้ำตัวเล็กๆ ที่อยู่ภายในหิมะ เมื่อเธอทำการใช้เข็มจิ้มพวกมัน มันจะสว่างเป็นสีน้ำเงินจางๆ โดยมันเป็นหลักฐานอย่างดีเลยว่า พวกมันอยู่เบื้องหลังแสงที่เธอพบในหิมะนั่นเอง โดยสัตว์พวกนี้มีชื่อว่าแมลงแห่งท้องทะเล มักจะพบในมหาสมุทรที่มีความลึกระดับ หนึ่งร้อย เมตร ซึ่งที่ผ่านมาเคยทำให้เกิดปรากฏการณ์เรืองแสงที่สะดุดตาบนชายหาดอื่นๆ และอาจจะพบเจอเป็นบางครั้งแต่ไม่บ่อยมาก แม้แต่ที่มาของมันไม่ได้ทำให้พวกเราตื่นตาตื่นใจ หิมะเรืองแสงประเภทนี้ก็ไม่เคยถูกพบมาก่อน ถึงแม้ตัวสถานีชีวภาพของรัสเซียจะให้บริการในพื้นที่มากว่า แปดสิบ ปีแล้ว และเรื่องที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจไม่ใช่น้อย ส่วนเหตุผลเบื้องหลังของหิมะในครั้งนี้ คุณเคซิเนีย โคโซโบโควา เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับแพลงก์ตอนสัตว์ทะเลอาร์กติกของรัสเซีย ได้ทำการระบุว่าอาจเป็นเพราะโคพีพอดมันอาจจะถูกกระแสน้ำพัดขึ้นฝั่งก็เป็นได้ มันอาจจะฝังตัวลงไปในหิมะนั่นเอง ก็เป็นได้ เมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ยานสำรวจที่มีชื่อว่า Curiosity โดยเป็นยานสำรวจของนาซ่า มันได้จับภาพประหลาดภาพหนึ่งในระหว่างการสำรวจพื้นที่เนินทราย ซึ่งมีชื่อว่า Mount Sharp โดยภาพถ่ายภาพนี้เป็นภาพของช่องว่างประหลาดรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในเนินทราย ถ้าเรามองและสังเกตดีๆ มันช่างเหมือนประตู ที่เหมือนจะพาเราไปไหนสักที่หนึ่ง หรือทางลับบางอย่างไม่มีผิดเลย โดยเรื่องราวดังกล่าวนี้แน่นอนว่าไม่นานนัก ก็กลายเป็นกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์ ไม่แปลกเลยที่นักทฤษฎีสมคบคิดจะเอาไปตั้งทฤษฎีมนุษย์ต่างดาวกันอย่างสนุกสนาน และเรื่องนี้ก็ไปถึงนักวิทยาศาสตร์จากห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ดาวอังคาร โดยพวกเขาต้องออกมาอธิบายว่าประตูที่เราเห็นจริงๆแล้ว มันเป็นเพียงแค่ช่องว่างระหว่างดินทรายธรรมดาที่มีรูปร่างแบบที่เห็น เพราะความบังเอิญบวกกับมุมกล้องเท่านั้น ถ้าหากเทียบขนาดของภาพ สิ่งที่เราเห็นนั้นก็สูงเพียงประมาณ สามสิบ เซนติเมตรเท่านั้นเองอาจจะเป็นไปได้ว่ารอยบนภาพที่เราเห็นนั้นจะเกิดจากการที่เนินทรายบนดาวอังคารอยู่ในสภาพที่รับแรงกดที่แตกต่างกัน เลยทำให้ทรายบางส่วนแตกออกไปในที่ต่างๆ ซึ่งในกรณีนี้มันดันมีรูปร่างคล้ายประตูเสียด้วย นักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแคมบริดจ์มีความประสบความสำเร็จในการสร้างแบตเตอรี่แบบใหม่ที่ใช้พืชอย่างสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน เป็นแกนหลักในการให้พลังงาน มันก็สามารถให้พลังงานกับคอมพิวเตอร์โปรเซสเซอร์ในการทดลองนานร่วมครึ่งปีแล้ว ที่มีขนาดแค่พอกับถ่าน เอ เอ และทำได้ง่ายเนื่องจากวัสดุราคาไม่แพง โดยแบตเตอรี่ตัวใหม่นี้ถูกระบุว่าทำจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินสายพันธุ์ที่ไม่มีพิษ โดยระบบจะอาศัยการสังเคราะห์แสงของสาหร่ายที่ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าขนาดเล็ก เพื่อจ่ายพลังงานให้กับไมโครโปรเซสเซอร์ โดยการทดลองมันสามารถให้พลังงานกับคอมพิวเตอร์โปรเซสเซอร์ที่ทำงานวันละ สี่สิบห้า นาที กับอีก สิบห้า นาทีในโหมด standby ใช้พลังงานทั้งหมด ศูนย์จุดสาม ไมโครวัตต์ ได้ยาวนานถึง หก เดือน และมันยังคงทำงานต่อไปได้เรื่อยๆ แม้การทดลองจะหยุดลงแล้ว เรารู้สึกประทับใจกับความต่อเนื่องของระบบที่ทำงานเป็นเวลานานอันนี้มาก เราคิดว่ามันอาจจะหยุดลงหลังจากผ่านไป สองถึงสาม สัปดาห์ แต่มันกลับทำงานต่อไปได้เรื่อยๆ คุณเปาโล บอมเบลลี่ จากภาควิชาชีวเคมี มหาวิทยาลัยแคมบริดจ์หนึ่งในทีมวิจัยได้กล่าวเอาไว้ สิ่งที่น่าสนใจในการทดลองครั้งนี้ แม้แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ดูจะไม่เข้าใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าสิ่งที่พวกเขาสร้างขึ้นมา มันทำงานอย่างไรกันแน่ เพราะแบตเตอรี่ที่น่าจะทำงานด้วยการสังเคราะห์แสงตัวนี้ มันไม่ได้รับผลกระทบจากการขาดแสงเลย และมันสามารถให้พลังงานที่คงที่ ทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ทำได้เพียงแค่คาดการณ์เอาไว้ว่า เป็นเพราะสาหร่ายดังกล่าว แปรรูปอาหารบางส่วนได้ แม้ไม่มีแสงเท่านั้น แม้การทำงานของมันยังไม่ชัดเจนนัก แบตเตอรี่จากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ก็ถือว่าเป็นผลงานอีกผลงานหนึ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียว ลอเรนโซ ดราโก ศิลปินนักออกแบบสภาพแวดล้อม และสิ่งของประดับฉาก ที่ในปัจจุบันเริ่มมีชื่อเสียงโด่งดังกลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์ ภายหลังจากเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนเจ้าตัวได้ทำการอัปโหลดคลิปวิดีโอ Tech Demo Unreal Engine ห้า ในการโชว์รันฉากสถานีรถไฟที่เหมือนดุจดังภาพถ่ายเลยทีเดียว โดย Tech Demo นี้มีชื่อว่า เอช ยู Diamond Station ได้ถูกจำลองสร้างขึ้นโดยอ้างอิงต้นแบบมาจากสถานีรถไฟที่มีอยู่จริงในจังหวัดโทยามะของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งตัว demo ดังกล่าวได้ถ่ายทอดบรรยากาศของชานชาลาที่เงียบเหงา ไร้ผู้คน ผ่านสายตาตัวละครที่กำลังมองผ่านแว่น วี อาร์ เริ่มจากฉากตอนกลางวัน แสงอาทิตย์สาดส่องลอดหน้าต่าง เข้ามาตรงบันไดทางขึ้น แล้วตัดสลับมาที่ฉากตอนกลางคืน โชว์แสงเงาตกกระทบเมื่อโดนไฟฉายส่อง และไม่เพียงแค่เรื่องของแสงเงาเท่านั้น พวกรายละเอียดอื่นๆ ปลีกย่อย อย่างผนังไม้ กระจกโครงเหล็ก พื้นคอนกรีตที่มีร่องรอยตามกาลเวลา ต่างก็มีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างบรรยากาศ โดยดราโกเขาได้เปิดเผยว่าเขาใช้เวลาร่วมเดือนในการสร้างสรรค์ tech demo ตัวนี้ นับเวลารวมเก็บสะสมข้อมูลสถานที่ต้นแบบด้วย ซึ่งตัวเขาเองไม่ได้มีเหตุผลเจาะจงพิเศษในการเลือกใช้สถานีรถไฟโทยามะ เขาเพียงแค่ชื่นชอบหลงใหลในบรรยากาศของสถานีรถไฟย่านชนบทเท่านั้น และค่อนข้างรู้สึกประหลาดใจที่สุดท้ายแล้วมันกลับกลายเป็นประเด็นร้อนที่คนญี่ปุ่นพูดถึงกันจำนวนมาก Unreal Engine ห้า ก็ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เปิดโอกาสให้นักพัฒนาสามารถสร้างโลกที่สมจริงเหนือขึ้นไปอีกขั้น ซึ่งในปัจจุบันก็มีเกมใหญ่ๆจำนวนมากที่จะประกาศยืนยันว่าจะใช้ Engine นี้เป็นหลักในการพัฒนาวิดีโอเกมให้มีความสมจริงมากยิ่งขึ้น โดยในอนาคตอันใกล้หรือไม่นานเราอาจจะได้เห็นวิดีโอเกมที่มีความสมจริงมากยิ่งขึ้นก็เป็นได้ แถมเรายังแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนของจริง อันไหนของปลอม